เฮ้ย เพื่อน love ฉันคิดถึงนายมากเลยฉันไปกอดนายได้ไหมอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยปอคิดถึง creeper ไปใกล้ๆมันระเบิดกู
ไม่มีเลยกู
เอ้ยหมู่บ้านที่มึงเคยมาปล้นหรือเปล่าวะเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่มันอยู่ทางนี้ เฮ้ยกูเจออะไรอ่ะเฮ้ยมันมันจะมีไอ้ตัวที่มันอยู่ในถ้ำ
เฮ้ยปอตัวอะไรตีกูเอ้ยปอหมีตีกู
หมู่บ้าน มึงอย่าไปใกล้มันดิ
เฮลมี อ่ะตีกูโดนได้ไงเฮียกูอยู่ในบ้าน เฮ้ยเปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวเหรอ อย่าเปรี้ยว โอ้ยเฮีย
เนี่ยเตียงเออกูฆ่า
เนี่ยกลัวไฟแช็กจุดละโอ้กูโดนไฟแช็กย่าง
เออคือเดือด
เฮ้ยปอเฮียบ้านมันหายอย่างเร็วเลยมึงดูดิ เออโกเลมมันจะตีเราแรงไหมวะ
แรงดิ ลองตีมันดิลองตีมัน
มันไม่ตีกูอ่ะมันสนใจแต่มึงอ่ะเดี๋ยวมึงลองให้มันตีหนึ่งทีดิ
เอาเหี้ยแล้วไอ้สัสมันน่ากลัว
เออมันมาหามึงอ่ะลองให้มึงลองให้มันตีมึงอีกทีแรงปะ
อ่า ชี้อะไรนะที่กูจะตาย
โอ้ยอย่าไหลทีดิ
กูจะตาย
กูบอกให้มึงลองให้มันตีมึงหนึ่งทีแล้วมึงให้มันมันตีมึงกี่ที
กูจะตาย
ข่วย
กูจะตายแล้วเอ้ามันไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย มันตายหาไปแล้วมันโดนกูตีตายหาไปแล้ว
ที่มันมันตีสี่ดีตายเลยเพื่อน
สี่ทีโอเฮียแรงยังวะ
เออ อะไรอ่ะ เมื่อกี้กูจะเอาที่มันง่าย
ดีครับก็โดเลยครับ
เดี๋ยวกูไปขุดอะไรง่ายๆก่อน
เข้าเลยเดี๋ยวบ้านก็แหกว่ะเพื่อนเอ้ยแต่ตรงนี้แม่งสวยว่ะกูชอบว่ะ
นี่
โอ้แล้วโอ้โหแล้วโจรอยู่ตรงนั้นกูบอกเลยบวกทั้งวันทั้งคืนนะปอ เฮ้ยกูเจอกล่องแล้วอู emerald อย่างเยอะเลยปอ
ตลกดี
<laughs> แล้วกูก็ไม่ไม่เล่นอีกเลยเดี๋ยวกูจะอธิบายให้ฟังนะปอ ตั้งใจฟังนะ
เฮ้ยมัน
มึงฟังกูอยู่ไหมเนี่ย
ฟัง
สมมติมึงมีเพชรใช่ปะ มึงเอาเพชรอะ
ที่มันโดนขังอ่ะ
โอ้
มันน่ากลัวมันโดนขังวะ
ไอ้เหี้ยยังไม่ฟังกูไม่พูดละช่างแม่ง
กูฝังอยู่เนี่ยเนี่ย
ถ้าถ้าเกิดว่ามึงเอาเพชรอะใส่แขนมันอะมันก็จะเป็นพวกมึงเลยเว้ยมึงจะทำอะไรมันไม่ได้
จริง
เอาของเหี้ยก็ได้
ๆอืม
ถ้ามึงเอาเพชรใส่มันใช่ไหมแล้วมึงทำเพชรหล่นทิ้งไว้มันก็จะไปเก็บเพชรแล้วก็มา drop ให้มึง ถ้ามึงเอาเหล็กใส่มือมันมันจะไปเก็บเหล็กแล้ว
เอางี้ก็หวัด
drop ให้มึง get ปะ
เฮ้ยก็เก็บไว้ดิ
อย่างเช่นเนี่ยถ้ากูเอาเนื้อ สเต็กเนี่ยเอาให้มันจับไว้อะแล้วกูทิ้งเนื้อสเต็กอะทิ้งไว้อะมันก็จะ drop มาให้กู
อ๋อมันเป็นพวกเดียว
เอ้ยไม่ไม่มันก็ไปจะไปเก็บเนื้อสเต็กเอ้ยเนื้อสเต็ก <laughs> แล้วก็ drop ให้กู เออปล่อยปล่อยเฮ้ยเฮียไม่หนีไปไหนหรอกเจ็ดแม่นี่นะมึงดูนี่นะ อ่ะกลัวเหล็กให้มันนะอ่ะมึงดูนี่นะ
เฮ้ยเออกูตีมันเฉยเลย
ปอมานี่เฮีย มึงดูนี่นะ ปอมานี่ดิ มึงดูนี่นะ เอ้าเฮียกูบอกให้มึงดูนี่ไอสัตว์ดาบในมือมันสั่นสะท้อนมากเลยอ่ะ
อ่าดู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 
อ่ะอ่ะมันเก็บละ
เอ้ย
เนี่ย
เอ้ย
เนี่ยแล้วก็จะ drop ให้กูเนี่ย
เฮ้ยน่ารักว่ะ เฮ้ยอย่ายิงน้องกูดิ
แต่ถ้าเราเอาออกอ่ะมันก็จะ มันก็จะไม่ใช่พวกเราละมันก็จะไป เนี่ยกูก็ยิงมันไม่ได้ทำ damage ใส่มันไม่ได้
แล้วมันมันเก็บให้กูเฉย
มันเก็บอะไรให้มึง
ทำไมไม่เก็บเอ้ยมันเก็บทอง
ก็ใช่ไง ก็ก็มึงเอาแอปเปิลทองให้มันมันถือไงเวลามึงทิ้งมันก็เก็บแอปเปิลทองให้มึงไงเนี่ยกูเหล็ก
เฮ้ยน่ารัก
มันก็เก็บทองให้กูนี่
เชี่ยน่ารักอ่ะ เชี่ยก็น่ารักอ่ะ
ว่าไงไอสัตว์ ไม่ฟังกูเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวดาบในมือมันสั่น
เชี่ย ไอ้ยกูน่ารักอ่ะ ไปไปเป็นไฟด้วยกันเถอะ
งั้นงั้นมึงก็ทิ้งมึงก็เอามันไปด้วยดิกลัวมาสองตัวแล้วกัน
ลงมาสองตัวเหมือนกัน
นะ
เออขอยี่นี่แหละมีวัวเห็ด
ไม่เคยรู้ก่อนเลยนะ
ที่หายากเลย เป็นตัวอะไรกระแทกนี่เลย
ไม่เคยรู้ก่อน
กูแดกยาเหี้ยแน่นอน ดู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 
นี่ไงสัตว์มันเปิด
เปิดโหมด hardcore
อ่ะขั้นสาม
มันยังไงวะ มันหมดแล้วเนี่ยมันหมดแล้วแป๊บเดียวมันก็หมดแล้ว
ไม่แป๊บเดียวไอปอ มึงต้องมาอยู่ใกล้ๆเพราะมันเพิ่งขั้นขั้นสองเองมันต้องขั้นสามอ่ะถึงไกลๆอ่ะ หกสิบกว่าบล็อกอ่ะ น่าดีขึ้นยัง
กูสิบสอง สิบเอ็ดวิเองกูสิบสองสิบเอ็ดวิเอง สิบเอ็ดวิเอง แล้วมันทำอะไรได้มันทำได้แค่เนี้ยเฮ้ย
นี่ไงขั้นสามละ
เฮ้ย มันยังไงอะ
ได้ขั้นสามแล้วเนี่ย
มันยังไง
ใช่ป่ะเออขั้นสามแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเปิดใช้เต็มระบบแล้วเนี่ย เราก็จะหายใจใต้น้ำได้แบบ
มันยังไงวะ
Ultra Ultimate แทบไม่ต้องใช้น้ำยาหายใจใต้น้ำเราก็สามารถเคลียร์ในนี้ได้แบบชิวๆไงมึงงงอะไร
กูจะเคลียร์นี้ทำไม
เนี่ยแหละ Heart of the Sea
แล้วกูจะเคลียร์ทำไม
เอ้าไอ้เหี้ยมันก็ขุดดิอยากขุดตรงไหนก็ขุดไปดิเหี้ยอยู่ใกล้ๆบล็อกเช่นเนี่ย
กูจะขุดอะไรนี่อะไรกูขุด
เนี่ยถ้ามึงไปอยู่ใกล้ๆพวกเช่นนี้ด้วยใช่ไหมมันก็จะนี้เว้ย อ่ากูโดนตีสูตรทีสินะ เพราะปกติพวกเช่นนี้จะดูดอากาศนี่ เฮ้ยเฮียเกะกะว่ะไอสัตว์อยู่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้กูคือแบบ
เฮ้ยตัวอะไรตีกูวะปอกูเริ่มรำคาญละ
จริงๆพอทำไมอ่ะ
ฮะ
พอทำไม
เอาเอามาทำน้ำยาหายใจใต้น้ำไงแต่อนาคตเราไม่ต้อง ใช้ก็ได้เราใช้ Half of the Sea ก็ได้
เย้ตอนนี้นาน
เออลูกน้องกูหายไปไหนตัวหนึ่งวะ
น้องหา มึงรอกูดูมึงรอกูเอาวัวกลับบ้านเลย เออ
เนี่ย เอา
มึงก็วาร์ปกลับดิ
ไอ้เหี้ย
อย่าฆ่าวัว
ไอ้เหี้ยเราไม่ดึงวัวกลับมา
เอ้ยอย่าฆ่าเรืออย่าอย่าฆ่าวัวกูนะ
ไอ้เหี้ยปอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยเราแม่งดึงวัวกลับเฉยเอ้า
เอ้าแล้วทำไมวัวทำไมวัวกูหลุดอ่ะ
เอ้าทำไมกูขึ้นไปนั่งไม่ได้อะ
สองสอง เออนี่เขาไอ้เพื่อนกูนั่งไอ้ลูกน้องกูนั่งอยู่
ใช่หรอ
เออเอาเรือไปดิ มีเรือสองอันอะ
เอาลงมานั่งได้ด้วยเหรอ
เออลูกน้องกูนั่งได้
เอามานี่
กูทิ้งไปให้มึงละ
เอามานี่ดิ เอาเรือมานี่เฮียกูจะไปรับลูกน้องกูด้วยนู่น
เอ้าไหนบอกมึงจะไม่กลับไง